ปฏิบัติการลูกผู้ชายชุดล่าพระกาฬ ตอนผลาญพระยม บทประพันธ์ของพนมเทียนบทที่เก้าสิบหก ประตูด้านที่ติดกับห้องน้ำในห้องกว้างขวางห้องนั้นเปิดออกอย่างแช่มช้าแผ่วเบาจนอีกคนหนึ่งในชุดขาวที่ยืนหันหลังให้ไม่รู้สึกร่างสูงที่ปรากฏขึ้นแบบปาฏิหาริย์นั้นย่องเข้ามาใกล้จนได้ระยะเพียงก้าวเดียวก็จะประชิดครั้นแล้วในมือทั้งสองของผู้มาใหม่ก็กระชับลวดเส้นเล็กๆไว้เส้นหนึ่งคลี่ออกเตรียมพร้อม พริบตานั้นราวกับการฉกของจงอางร้ายลวดเส้นนั้นก็คล้องหมับเข้ารอบคอสองมือไขว้ตวัดรัดแน่นร่างเบื้องหน้าที่อยู่ในอาการเผลอตัวแต่แรกผงะขึ้นสุดตัวสองมือขวาตะกายอากาศตาเหลือกโปนถลนออกมานอกเบ้าเสียงที่หลุดลอดออกมาเพียงอึกอักแล้วเพียงชั่วสองวินาทีต่อมาก็สงบนิ่งสนิทในมือของมฤตยูเงียบที่คลานเข้ามาทางเบื้องหลัง โดยไม่ยอมให้เสียเวลาไปอีกแม้แต่วินาทีเดียวบุรุษผู้นั้นลงมือจัดการลอกคราบจากร่างผู้เคราะห์ร้ายอย่างรวดเร็วอึดใจต่อมาก็แปรสภาพตัวเองไปในเสื้อคลุมสีขาวสะอาดแบบแพทย์ก้มลงจับข้อเท้าร่างที่ไร้วิญญาณลากเข้าไปในประตูห้องน้ำทางเดิมที่โผล่ออกมาเมื่อครู่ ทั้งหมดจัดการเรียบร้อยไปในเวลาไม่กี่วินาที จากนั้นก็ปรากฏออกมายังห้องเดิมอีกครั้งกวาดตาไปรอบๆห้องเบื้องหน้าเป็นเตียงผ่าตัดทันสมัยเคียงข้างด้วยโต๊ะวางเครื่องมือสรรพสิ่งครบถ้วนบริบูรณ์เบื้องศีรษะเหนือขึ้นไปบนเพดานห้องโคมฉายขนาดยักษ์ตั้งตระหง่านอยู่รอคอยจังหวะเวลาปฏิบัติงานที่ได้กำหนดไว้เสร็จสรรพแล้ว ประตูด้านหน้าห้องเปิดออกอย่างแผ่วเบาในสายตาที่เพ่งจ้องอย่างระมัดระวังอยู่แล้วมนุษย์ลึกลับผู้นั้นก็พลันเห็นร่างร่างหนึ่งนอนเหยียดยาวอยู่บนเปลพยาบาลบนรถเข็นที่เคลื่อนเข้ามาอย่างแช่มช้าตลอดร่างถูกคลุมไว้ด้วยผ้าขาวตาทั้งสองหลับสนิทและโดยไม่ต้องเอ่ยปากสอบถามแม้แต่คำเดียวเขาเดินเข้ามาใกล้และยืนเตรียมพร้อมอยู่ริมเตียงนั้นด้วยกิริยาที่สงบเป็นปกติรอคอยเวลาที่จะเกิดขึ้นอย่างสงบ เวลาผ่านไปชั่วห้านาทีที่ประตูเบื้องหน้าก็ปรากฏร่างขึ้นอีกสองร่างร่างสูงที่เดินนำหน้าเข้ามาด้วยฝีเท้าแผ่วเบาคือจอมอภินิหารยังอยู่ในเครื่องแต่งกายเสื้อคลุมยาวชุดเดิมส่วนที่เดินเยื้องย่างเข้ามาทางเบื้องหลังเล็กน้อยคือร่างเตี้ยเล็กของชายในชุดขาวแบบเดียวกันหน้ากากถูกปลดลงมาห้อยไว้รอบคอใบหน้าขรึมเคร่งเส้นหนวดเรียวเล็กเหนือริมฝีปากเผยอขึ้นเล็กน้อยเมื่อประสบกับร่างของจักรที่นอนเหยียดยาวเตรียมพร้อมรอคอยอยู่ก่อนแล้วซ่อนแววโหดอำมหิตผิดกับลักษณะท่าทีของผู้ทรงความรู้ในชุดแพทย์ไว้เบื้องหลังแว่นสายตาสีขาวหนาเปอะ มนุษย์ลึกลับที่ยืนรอคอยอยู่ก่อนไหวตัวเล็กน้อยคว้าถุงมือยางในโต๊ะวางเครื่องมือขึ้นมาสวมในเมื่ออาคันตุกะทั้งสองเดินเข้ามาประชิดเตียงร่างในชุดแพทย์ยื่นมือมาเลิกเปลือกตาที่ปิดสนิทของจักรออกแล้วหันไปพูดเบาๆกับจอมอาชญากรเบาๆว่า ทุกสิ่งเรียบร้อยเป็นปกติครับผม จางซูเหลียงพยักหน้าเนิบๆไม่ตอบว่ากระไรแล้วก็ถอยไปด้านหนึ่งของเตียงตัวนั้นเป็นเวลาเดียวกับที่ร่างในเสื้อคลุมขาวหันไปง่วนกับการเตรียมยาฉีดพอทุกสิ่งพร้อมมันก็หันกลับมายังร่างของจักรอีกครั้งหนึ่งมือหนึ่งถือหลอดยาฉีดขนาดใหญ่ส่วนอีกร่างหนึ่งที่ยืนสงบเตรียมพร้อมอยู่แล้วก็หยิบมีดผ่าตัดขึ้นมากระชับมั่นเหมือนจะเตรียมส่งให้ ครั้นแล้ววินาทีที่จักรอคอยด้วยใจโลดเร่าก็มาถึงสายตาที่เพ่งจ้องอย่างระมัดระวังลอดหนังตาที่รีปิดเกือบจะสนิทเห็นใบหน้านั้นเคลื่อนใกล้เข้ามาทุกทีพอมือข้างหนึ่งเลิกผ้าคลุมตัวออกเตรียมจะส่งน้ำยาเข้าร่างกายของเขามือของจักรที่เตรียมพร้อมอยู่แล้วก็ขยุ่มข้อมือข้างนั้นไว้ได้นิทันควันกระชากออกห่างจากลำคอชั่วพริบตาและพร้อมกันนั้นเท้าขวาของเขาที่เตรียมพร้อมอยู่แล้วก็วัดผึ่งขึ้นจากใต้ผ้าคลุมเสยพรวดเข้าใต้รักแร้อีกด้านหนึ่งเต็มรัก มีเสียงร้องอุทานออกมาก่อนด้วยความเจ็บปวดรักคนตระหนกแล้วร่างนั้นก็พังงะเซแซดออกไปด้านหลังกระทบหิ้งที่วางขวดแก้วและหลอดทดลองถล่มลงกับพื้นดังสนั่น จักไม่สนใจกับร่างที่ถล่มลงไปกองกับพื้นด้วยแรงเตะปานม้าดีดของเขาเพ่นตัวลอยขึ้นจากเตียงพุ่งเข้าใส่ร่างของพระการที่ยืนตะลึงอยู่จากปรากฏการณ์ที่คาดไม่ถึงนั้นหมายจะขยี้ให้แหลกไปคามือแต่เข้าไปไม่ถึงตัวเพียงชั่วแมลงเล็กๆกระพือปีกบินควันสีขาวตลบขุ่นมัวก็พุ่งขึ้นมากลบร่างนั้นไปหมดสิ่งที่เขาตะครุบได้ในขณะนั้นก็คือความว่างเปล่าของอากาศรอบตัวจอมอภินิหารสร้างปาฏิหาริย์หลบรอดมือเข้าไปได้อย่างรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ ก่อนที่จะตั้งตัวคิดอะไรต่อไปได้ถนัดเขาก็ต้องก้มตัวหลบวูบลงเมื่อหางตาเหลือบเห็นวัตถุหนึ่งบินเหวอมาตรงศีรษะพอดีเฉียดถากผ่านไปจนเส้นผมปลิวไปกระทบเข้ากับสรรพสิ่งอย่างอื่นในห้องดังโครมสนั่นหันขวับมาเบื้องหน้าห้องที่ประตูเปิดทางร่ากว้างอยู่ บัดนี้ร่างยักษ์ในชุดพยาบาลที่เขาเคยปาดหน้ามาก่อนแล้วถลันเข้ามาแทรกพร้อมกันถึงสองร่างและกำลังปรีดิ่งเข้ามาหาอย่างรวดเร็วจากฉากหลบออกทางซ้ายกำปั้นที่เตรียมพร้อมไว้นานแล้วยิงสวนโครมเข้าไปโดยไม่มองดูเป้าหมายมันได้ผลเหมือนกันมีเสียงร้องอุทานหนักๆร่างที่กระโจนเข้ามาอย่างหิวเลือดพังงะลอยคว้างออกไปปะทะกับเพื่อนของมันด้านหลังล้มลงนัวเนียไปด้วยกันทั้งคู่เฮ้ยระวัง เสียงอุทานก้องมาทางเบื้องหลังเหลียวขวับไปสายตาก็เห็นร่างเตี้ยของผู้หมายจะพิชิตกระโจนเข้ามาใส่พร้อมด้วยวัตถุขาวเป็นเงาวับในมือตาเบื้องหลังแว่นสีขาวคู่นั้นเบิกโพลงอย่างกระหายเลือดแต่ก่อนที่จะถึงตัวเขาร่างนั้นก็พลันปัดเป๋หัวซุนถลาเข้ามาหาเขาก่อนด้วยขายาวๆของใครคนหนึ่ง เสือกวาดพับมาตรงข้อเท้าพอดีได้จังหวะกับที่สันมือขวาของเขาสับไปที่ก้านคอร่างนั้นเต็มรักพร้อมกันนั้นเข่าซ้ายก็ลอยขึ้นกระทบใบหน้าดังสนั่นร่างนั้นถล่มโครมลงไปกับพื้นทำตาปลาหลับปลาเลือกส่งเสียงครอกออกมาจากลำคอทำท่าจะตายมิตายแหล่ กลางความชุลมุนติดพันอยู่นั้นเขาก็มองเห็นร่างที่ส่งเสียงเตือนเขาได้ถนัดไม่ใช่ใครอื่นแชนมีเชิงนั่นเองบัดนี้แชนสลัดเสื้อคลุมอันรุงรังเกะกะของชุดแพทย์ออกแล้ว มือข้างหนึ่งของสมิงกระรองกุมมีดผ่าตัดขาวสะท้อนกับแสงไฟเป็นเงาวับ และก่อนที่เขาจะทันเอ่ยอะไรออกไปแชนก็กระโจนพรวดเดียวเข้าถึงร่างในชุดพยาบาลที่ถลันลุกขึ้นพร้อมกันคู่ปรปักเบื้องหน้าไวกว่าเปิดฉากนำด้วยลูกถีบพร้อมกับส่งเสียงวากเหมือนงิ้วแชนเจอบาทามหาภัยเขาเต็มรักร้องอุบออกมาพังงะร่อนคว้างออกไปชนวัสดุทางหลังถล่มกรูเกลียวลงกับพื้นห้องไอ้นั่นแยกเขี้ยวปรีเข้าใส่แชนซึ่งสปริงตัวขึ้นยืนคุมเชิงเตรียมพร้อม อีกสองสามก้าวจะถึงตัวมันก็กางมือทั้งสองออกกระโจนเข้าใส่แชนเบี่ยงตัวฉากมือขวาที่กำวัตถุแหลมๆสีขาวนั้นเสยสวนขึ้นสุดแรงเกิดมีเสียงแหกร้องออกมาอย่างเจ็บปวดรวดร้าวที่สุดในชีวิตก้องขึ้นใบหน้าที่เสยะอยู่แล้วขยายเสยะออกไปอีกอย่างน่าเกลียดมือที่กางร่อนจะตะครุบตัวอยู่กับแชนบัดนี้เปลี่ยนตำแหน่งมากลมแน่นอยู่ตรงลิ้นปี่ที่มองเห็นด้ามขาวโผล่เลยรอยกำมือออกมาประมาณหนึ่งคืบ ตาขาวเหลือกกลับมองดูแชนที่ยืนจังก้าอยู่ตรงหน้าชั่วครู่แล้วเข่าอ่อนค่อยๆทรุดหวบลงไปกับพื้น วิบตาเดียวที่จักหันไปพบภาพนั้นก็ต้องพังงะหงายลงไปสะบัดหน้าเร่าๆอยู่กับพื้นห้องบ้างเมื่อกำปั้นหนักๆอันหนึ่งซัดโครมเข้ามาที่กกหูดาวขึ้นพรั่งพรายระยิบระยับไปหมดเขากัดฟันเพ่นผลลุกขึ้นยืนฉกกำปั้นขวาสกัดร่างทึบที่กระโจนเข้าใส่ร่อนคว้างออกไปแล้วถาเข้าประชิดเท้าขวาบินฉาดเข้าที่ชายโครงส่งร่างนั้นเซถลาออกไปอีกครั้งจากเตะซ้ำเข้าที่ก้านคอหัวสุนถลาออกไปขมำหน้าอยู่กับพื้นตรงหน้าแชนพอดีสมิงกระรองคำรามออกมาอย่างหิวเลือดคว้าเก้าอี้หมุนเหล็กที่อยู่ข้างๆตัวขึ้นมาชูสูงแล้วทุ่มโครมลงใส่กระบาลเจ้านั่นดังสนั่นสงบนิ่งอยู่กับที่ไม่ยอมกระดิกกระเดี้ยอีกต่อไป เอานี่ไปแชละล่ำละลักโยนปืนกลมือมาให้เลี้ยวขวาไปทางห้อง X รหัส Explorer ห้องควบคุมหุ่นอยู่ตรงนั้นข้าจะคุมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไว้เอง และโดยไม่ยอมรอฟังคำตอบจากเขาสมิงกระรองกระโจนแผลวมาที่หน้าประตูแล้วเหาะลิ้วแยกไปอีกทางอย่างรวดเร็วจากกวาดสายตาไปรอบห้องเห็นร่างทุกร่างสงบนิ่งอยู่กับพื้นไม่มีวี่แววจะมีฤทธิ์ขึ้นมาต่อกรได้อีกก็ตบลูกเลื่อนปืนกลมือกระบอกนั้นขึ้นคล้องสะพายไว้รอบไหล่ไขว้รัดกับมือด้านที่กำกระโจมไว้แน่น ส่วนพานท้ายหนีบอยู่กับซอกแขนเป็นการเตรียมยิงแบบประจันบานที่รัดกุมและได้ผลแน่นอนอย่างที่สุดพุ่งปราดมาที่หน้าประตูห้อง มันสงบเงียบอย่างน่าผิดสังเกตทั้งทั้งการต่อสู้ที่ผ่านไปช่วงไม่กี่นาทีที่ผ่านมาก็มีเสียงตึงตังโครมครามน่าดูข้อสำคัญที่สุดจางซูเหลียงพ่อมดร้ายผู้เป็นเป้าหมายสำคัญอย่างยิ่งยวดสำหรับเขาอันตรธานไปแล้ว บัดนี้จอมอภินิหารผู้นั้นน่าจะเตรียมการสกัดกั้นช่องทางทุกช่องมิให้เขาหลุดรอดหนีพ้นไปได้ด้วยความเกรี้ยวกราดโกรธแค้นเพียงไรไม่มีปัญหาทุกฝีก้าวย่างในขณะนี้เต็มไปด้วยอันตรายที่ไม่เห็นตัวและทายไม่ถูก บัดนี้เวลาสำคัญที่เขารอคอยก็มาถึงแล้วเป้าหมายสำคัญเบื้องหน้าก็รอคอยอยู่ห่างไม่กี่คืบโดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดประสงค์สำคัญก็คือการล้างผลาญชมรมร้ายนี้ไม่ให้เหลือสิ้นซากอีกต่อไปและถ้าหากจะเป็นไปได้แล้วหากเขาจะมีโอกาสได้ประจนประจันหน้ากับจอมอาชญากรบรรลือโลกผู้นั้นอีกครั้งในสภาพที่เขาเป็นอิสระแก่ตัวเช่นนี้ เขาก็พร้อมแล้วที่จะเอาชีวิตเข้าแลก จากมเหสวนเคลื่อนกายไปตามช่องทางแคบๆนั้นอย่างระมัดระวังแม้ว่าทุกเส้นทางหนีทีไล่ในกองบัญชาการกลางแห่งนี้จะมืดมนสำหรับเขาเพราะไม่มีโอกาสที่จะศึกษาแปลนที่ได้รับมาจากโจเซฟฟินได้อย่างละเอียดถี่ถ้วนก่อนที่จะตกไปเป็นเชลยอย่างสิ้นท่าของพระยมในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ตามแต่เขาก็ยังมั่นใจในสมรรถภาพของการปฏิบัติงานแห่งหน่วยคอมมานโดภายใต้การนำของคมสรคุปซึ่งป่านนี้ก็คงเตรียมการบุกเข้ามากวาดล้างแล้วตามคำบอกเล่าของแชนแต่ถ้าหากคลาดเคลื่อนกันไปจะด้วยอะไรก็ตามเขาพร้อมแล้วที่จะสละชีพเป็นพลี พอหักมุมเลี้ยวขวาตอนหนึ่งจักรก็ต้องกระโจนเข้าหลบซอกหลืบด้านหนึ่งอย่างรวดเร็วเมื่อฝีเท้าคนเป็นจำนวนมากกรูเกลียวเข้ามาตามช่องทางแคบๆนั้นมือขวากำด้ามปืนไว้พร้อมนิ้วชี้สอดเข้าไปแตะอยู่ที่ไกมือซ้ายจับกระโจมปืนไว้กระชับพอร่างในชุดดำสองสามร่างพรวดพ้นเหลี่ยมออกมานิ้วของเขาก็นาวไกทอมสันในมือแผดเสียงสนั่นหวั่นไหวเป็นประทัดตับแตกในระยะยิงเผาขนห่างไม่เกินห้าเมตรเบื้องหน้ากลางควันปืนที่ตลบครุ้งคนกลุ่มนั้นก็แตกกระจายออกจากกันอย่างน่าดูในลักษณะต่างๆกันเลือดกระจายเป็นฝอยหลายคนล้มลงไปอีกหลายคนพังงะหลังไม่รู้ทิศทางเลือดส่งกลิ่นคาวคลุ้งตลบไปหมดจากเพนข้ามกองศพที่นอนระเนระนาดอยู่นั้นตรงลิ่วไปยังห้องเป้าหมายอย่างรวดเร็วระหว่างทางเขาถูกยิงออกมาจากปืนที่ไม่ปรากฏตำแหน่งสองสามครั้งบางนัดก็ผ่านเลยไปชนิดที่ไม่มีวี่แววจะมาแผ่วพานกระทบร่างส่วนใดส่วนหนึ่งของเขา เป็นแต่แผ่นผนังปูนที่ผ่านไปแต่กระจายออกเป็นสะเก็ดฟุ้งปืนในมือส่งกระสุนโต้ตอบออกไปเป็นจังหวะสั้นๆตามจำนวนกระสุนอันจำกัดส่วนเท้าทำหน้าที่ตะบึงไปยังจุดหมายอย่างไม่คิดชีวิต ห้องเป้าหมายมองเห็นเด่นชัดอยู่ตรงหน้าสังเกตได้ชัดจากเครื่องหมายกากบาทเป็นรูป X ติดร่าอยู่เหนือบานประตูซึ่งปิดสนิทระยะห่างจากตำแหน่งที่เขาถลันเข้ามาเพียงไม่เกินสิบเมตรมีช่องทางแยกขวางหน้าออกไปทั้งทางด้านซ้ายและขวามืดครึ้มปราศจากแสงไฟแม้แต่น้อย กำลังที่ลังเลจะตัดสินใจเพ่นโดยเอาชีวิตเป็นเดิมพันไปที่ห้องนั้นเขาก็ต้องทรุดตัวลงราบกับพื้นเมื่อเสียงกัมปนาทสนั่นหวั่นไหวก็มาจากมุมเหลี่ยมตรงหน้าแสงไฟกระฉูดเป็นสายจากปากกระบอกปืนไม่ต่ำกว่าสามกระบอกเม็ดกระสุนนับจำนวนไม่ถ้วนโฉบเฉี่ยวผ่านศีรษะไปชั่วองคุลีกระทบผนังเบื้องหลังดังกราวสนั่น จักกัดฟันแน่นขยับจะกระหน่ำโต้ต่อไปแต่ก็ฉุกใจคิดได้ว่าไร้ประโยชน์เพราะปราศจากตำแหน่งที่จะเห็นเป้าหมายเหล่านั้นได้ชัดกระสุนจากทอมสันในมือของเขาขณะนี้ก็อยู่ในจำนวนจำกัดไม่รู้ว่าเหลืออยู่เท่าใดแน่แต่จะต้องน้อยกว่าอัตราสามสิบนัดของมันแต่เดิมก่อนที่แชนจะโยนมาให้อย่างไม่มีปัญหา ไอ้จักนรกครอบกระบาลมึงแล้ววางปืนซะดีๆเสียงห้าวเฉียบขาดตะโกนแทรกเสียงปืนออกมา จากตาลุกโพลงเสียงนั้นไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเจ้านิดพรหมสอนอย่างไม่มีปัญหาอะไรต่อไปอีกแล้วเจ้านิดจะต้องได้รับคำสั่งจากพระการให้ตามล่าเขาในขณะนี้ เขาแยกเขี้ยวเพ่งไปที่มุมห้องที่มืดสนิทอยู่นั้นนิ้วแตะอยู่ที่ไกเตรียมพร้อมไม่ว่าใครก็ตามถ้าปรากฏร่างเข้ามาอยู่ในเลนสายตาที่จ้องจับอยู่ขณะนี้เป็นมีหวังลงนรกไปก่อนเขาแน่นอนเรื่องที่จะยอมตัวให้ตกไปเป็นเฉลยของจางซูเหลียงเป็นคำรบสองอย่าหวัง ระยะเวลาผ่านไปอีกเพียงชั่วอึดใจเดียวแต่นานเหมือนร้อยปีตามความรู้สึกของเขาเสียงระเบิดกระสุนก็เอ็ดอึงขึ้นอีกวาระหนึ่งกระสุนเหล็กนับจำนวนสิบบินผ่านหัวห่างไปเกือบศอกเจาะทุกอย่างบริเวณนั้นแตกกระจายฉีกยับย่อยอย่างน่ากลัว ความคิดอย่างหนึ่งผ่านแวบเข้าสู่สมอง จักขยับกายขึ้นนั่งชันเข่าอย่างเตรียมพร้อมนิ่งสงบรออยู่อึดใจหนึ่งนิ้วที่แตะรอไกอยู่แล้วก็เหนี่ยวเข้าหาตัวอีกครั้ง ทอมสันในมือแผดเสียงตอบโต้ออกไปบ้างพอการยิงชุดนั้นยุติลงเขาก็พุ่งตัวราบกับพื้นกลิ้งหลบไปอีกทางหนึ่งพริบตาเดียวกันนั้นอีกฝ่ายก็ระดมกันปล่อยกระสุนตอบโต้มาเอ็ดอึงสนั่นลั่นโลกตรงไปยังตำแหน่งที่เขาซุ่มตัวอยู่ที่เดิมนั้น จากยิ้มออกมาอย่างสมจินเปลี่ยนตัวเองมาเป็นท่านอนราบชันข้อศอกขึ้นกุมปืนตรงด้านกระโจมไว้มั่นใช้ลำแมกกาซีนยาวของมันตั้งเป็นฉากกับพื้นประทับพานท้ายแนบกับซอกไหล่แล้วแหกปากร้องอุทานออกไปดังๆเหมือนกับถูกปืนได้ผลสมดังความคาดหมายเงาดำๆสองสามร่างถลันออกมาจากเงามืดที่ซุ่มหลบอยู่ตรงเลี้ยวเข้ามาอย่างเขาอย่างรวดเร็วประกายไฟจากมือของเขาก็พุ่งแลบสวนไปยังร่างเหล่านั้นอีกครั้ง มีเสียงแหกร้องอย่างเจ็บปวดที่สุดในชีวิตดังประสานขึ้นด้วยสำเนียงแปลกๆแต่ละร่างที่ถลันเข้านั้นบัดนี้พังงะกระจัดกระจายแตกออกจากกันอย่างน่าดูแล้วร่วงเป็นใบไม้ลงไประเนระนาดอยู่กับพื้นห้องแคบๆตอนนั้น จักขยับตัวจะเพ่นออกไปจากที่แต่แล้วก็ต้องสะดุ้งสุดตัวทิ้งตัวลงราบกับพื้นห้องอีกเมื่อเสียงแผดเปรี้ยงสนั่นก้องมาอีกครั้งกระสุนนัดนั้นเจาะทะลวงผ่านต้นแขนซ้ายไปจนเสียเปล่ากัดฟันต่อสู้กับความเจ็บปวดพลิกตัวกลิ้งจากที่มั่นเดิมไปอีกด้านหนึ่งพอตาจับภาพเงาดำวอบแวบอยู่เบื้องหน้าก็กระหน่ำยิงไปยังตำแหน่งนั้นอย่างดุเดือด ปรปักตรงข้ามตอบโต้มาทันทันกันตำแหน่งที่เขาแอบซุ่มอยู่เริ่มจะไม่มั่นคงแล้วด้วยการยิงตอบโต้อย่างถี่ยิบเป็นจังหวะสลับกันไปและอีกฝ่ายก็ดูเหมือนจะฉลาดขึ้นไม่ยอมทะเลอะทะล่าเข้ามาเป็นเป้าหมายให้เขาขยี้ได้ง่ายๆเหมือนเดิมแล้วนอกจากจะคอยจังหวะยิงสวนเปลวปืนเข้ามาทุกครั้ง แต่ละวินาทีที่ผ่านไปเป็นวินาทีนรกสำหรับเขาตราบใดที่ยังขืนตั้งมั่นอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีหวังที่จะผ่านเข้าไปถึงห้องเป้าหมายสำคัญที่เห็นเด่นอยู่ตรงหน้าได้เบื้องหลังประตูเหล็กพราวไปด้วยหัวหมุดทั้งสองบานที่ปิดสนิทนั้นจะมีความลับลมอะไรแฝงอยู่ก็ยังไม่รู้ได้แต่เท่าที่รู้ชัดอยู่อย่างเดียวขนาดนี้ก็คือห้องนั้นเปรียบเสมือนหัวใจของพระกาฬหากเขาสามารถเข้าควบคุมหรือทำลายห้องนี้ได้ก็เท่ากับว่าโชคชัยเป็นของเขาเข้ามาครึ่งค่อนแล้ว ปัญหาอยู่ที่ว่าทำอย่างไรเขาจึงจะฝ่าม่านกระสุนที่โปรยปลิวเข้ามาเป็นระยะระยะนั้นเข้าไปถึงห้องเป้าหมายได้ ฝ่ายตรงข้ามจะมีจำนวนเท่าไรไม่รู้ชัดยิงสวนเข้ามาเอ็ดอึงอีกครั้งคราวนี้การยิงหนาแน่นยิ่งกว่าเดิมเม็ดกระสุนเรียงถี่ยิบผ่านสีข้างไปเพียงองคุลีบางกลุ่มโฉบเข้ามาเจาะฝาผนังปูนซีเมนต์ที่ฉาบไว้กระเทาะกระจายลงมากลบร่างขาวฟุ้งไปหมดจากกัดฟันแน่นยิงโต้ต่อไปยังตำแหน่งที่เป็นประกายแลบด้วยจังหวะสั้นๆพร้อมกันนั้นก็เปลี่ยนที่หมายสลับกันไปมาไม่ยอมอยู่กับที่จังหวะหนึ่งของการเตรียมพร้อมคุมเชิงซึ่งกันและกันนี่เองสายตาที่เพ่งลุกวาวกระหายเลือดของเขาก็จับร่างหนึ่งได้ถนัดร่างนั้นกำลังใช้มือโบกบุ้ยให้บริวารซึ่งมีจำนวนเท่าไรเขาไม่รู้ได้เป็นอาณัติสัญญาณให้ตีโอบล้อมเข้ามาอีกเขาขยับตัวขึ้นสะกดกลั้นความเจ็บปวดประทับปืนเล็งตรงไปยังเงาดำนั้นอย่างประณีตที่สุดในชีวิตการดวลด้วยปืนกลมือหวังผลเลิศด้วยการยิงชุดนั้นโดยที่ไม่เคยทำมาก่อนนิ้วที่แตะรอเตรียมพร้อมอยู่แล้วก็เหนี่ยวเข้าหาตัว ปราศจากเสียงระเบิดของกระสุนแม้แต่นัดเดียวทอมสันในมือของเขาเวลานี้ไม่ได้ดีไปกว่าไม้ดุ้นหนึ่งเท่านั้นเกลี้ยงกระสุนฉาดจากการต่อสู้เพียงชั่วเวลาไม่กี่อึดใจและในตัวเขาเวลานี้ก็ไม่มีกระสุนสำรองหรืออาวุธอื่นใดอีกแม้แต่ชิ้นเดียว จากมเหสวนมองเห็นนรกโบกมืออยู่ไหวๆตรงหน้า อย่างไรก็ตามสติสัมปชัญญะยังเป็นของเขาครบถ้วนเบียดร่างเข้าชิดกับมุมผนังด้านหนึ่งเข้าไปอีกกวาดสายตาอย่างรวดเร็วไปรอบด้านหาลู่ทางที่จะหลบไปให้พ้นจากตำแหน่งอันตรายนั้นแต่ก็ไร้ผลโดยสิ้นเชิง เบื้องหลังของเขาเป็นทางเดินโล่งๆมีแต่หลืบแคบๆโผล่ออกมาเป็นระยะระยะเท่านั้นถ้าเผยอตัวพ้นออกจากตำแหน่งที่ซุ่มอยู่นี้ออกไปเพียงคืบเดียวก็จะตกเป็นเป้าหมายของฝ่ายตรงข้ามอย่างไม่มีปัญหายังโชคดีอยู่บ้างที่อีกฝ่ายไม่ได้อย่างรู้ถึงสถานการณ์ของเขาขณะนี้ยังคงตั้งมั่นซุ่มคุมเชิงอยู่และกระหน่ำยิงมาเป็นชุดๆสั้นบ้างยาวบ้างเหมือนจะเหวี่ยงแหและตะเพิดให้ออกมาเป็นเป้าได้ถนัดยิ่งขึ้น เสี้ยววินาทีต่อมาบนความกระวนกระวายเหมือนถูกไฟลวกตัดสินใจอะไรไม่ถูกเสียงกัปนาตปานฟ้าเกลี้ยวก็แผดที่ยิบออกมาจากซอกมุมลับด้านหนึ่งเบื้องหลังแนวซุ่มยิงของฝ่ายปรปักษ์เขาขณะนี้ ประกายไฟแลบออกมาเป็นวงกว้างมองเห็นได้ถนัดกระสุนบางนัดกระทบพื้นห้องแฉลบเฟี้ยวเข้ามาอย่างเขาห่างไม่ถึงองคุลีกลุ่มที่ซุ่มยิงเขาอยู่จะแอบแฝงอยู่ตรงตำแหน่งใดบ้างมองไม่เห็นถนัดแต่บัดนี้ต่างร้องประสานเสียงกันฟังไม่ได้สับอันเกิดจากความเจ็บปวดและตระหนกดังเซ็งแซ่อยู่ครู่เดียวก็เงียบสนิทคงเหลือแต่เลือดสีเข้มไหลนองขาวเลือดคลุ้ง จักเสียงเรียกเบาๆดังออกมาจากมุมมืดนั้นเขาเบิกตาสว่างขึ้นทันทีเมื่อได้ยินถนัดเพ่นพรวดเดียวเข้าไปถึงตำแหน่งนั้นคว้าข้อมือได้ก็กระโจนเข้าไปตรงทางแยกลับมุมเหลี่ยมกำบังสายตาอื่นไว้ได้ชั่วคราวแม้จะไม่มิดชิดนักแต่ก็ยังดีกว่าช่องทางโล่งๆตำแหน่งเดิมที่ปราศจากสิ่งกีดขวางใดๆทั้งสิ้น ในแสงสว่างรางๆของมุมนั้นทำให้เห็นหน้าผู้มาช่วยเหลือได้ถนัดโจเซฟฟินอยู่ในชุดกลืนมืดดำสนิทไปทั้งร่างใบหน้างามเครียดดุดันในมือกุม เอฟ เอ็น แมกกาซีนยาวปากกระบอกยังคงร้อนฉี่ เข้าทางหน้าไม่ได้ทางตายทั้งนั้นหล่อนละล่ำละลักใช้ปากกระบอกชี้ไปทางหน้าประตูที่อยู่ห่างเพียงไม่กี่ก้าว ที่หน้าประตูมีตาไฟฟ้าขนาบไว้ทั้งสองข้างสำหรับดักจับทุกคนที่ล่วงล้ำเข้ามาทางนั้นใครผ่านแสงของมันเป็นเศษ ทำไม เขากลั้นหายใจถามเร็วเปรือมีรังสีประหารอยู่ที่ตาไฟฟ้านั้นด้วย ไม่ต้องอธิบายอะไรมากไปกว่านั้นเขาก็เข้าใจได้โดยตลอดเหงื่อแตกซุ่มใบหน้าเต็มไปด้วยความกระสับกระส่ายแล้วเราจะทำยังไงกันตามฉันมาเอ้าเอาไอ้นี่ไว้ด้วยขาดคำโจเซฟฟินก็ส่งปืนกลมือกระบอกนั้นมาให้พร้อมกับแมกกาซีนสำรองอีกสองอันตนเองพุ่งปราดกลับไปที่มุมห้องที่มีศพนอนอยู่เกลื่อนก้มลงคว้า เอ็ม ทรี กระบอกหนึ่งขึ้นมาแทนกระชากแมกกาซีนเดิมที่ติดคาอยู่ออกทิ้งยัดอันใหม่กรบเข้าไปแทนแล้วโบกมือเรียกเขา จักโจรเข้ามายืนข้างเคียงพอมองตามมือหล่อนชี้ไปที่ร่างหนึ่งที่อยู่ห่างจากเท้าไม่ถึงศอกก็เม้มปาก ร่างที่นอนแผ่หงายเหยียดยาวตาเหลือกถลนสวงอกชุ่มโชกไปด้วยโลหิตนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนอื่นนิดพรหมสอนเจ้าพ่อวายร้ายที่ชื่อระบือไปทั่วเมืองนั่นเองมันถึงจุดจบลงแล้วอย่างที่เขาก็คาดคิดไปไม่ถึงด้วยลูกปืนจากโจเซฟฟินผู้กระหน่ำมาจากเบื้องหลังเมื่ออึดใจที่ผ่านมา เขาไม่มีเวลาที่จะพิจารณาร่างอันปราศจากวิญญาณของเจ้านิดได้อีกโจเซฟฟินออกนำเลี้ยวตรงไปยังทางแยกด้านนั้นจักสะกดหลังมาอย่างรวดเร็วกวาดสายตาไปรอบด้านอย่างระมัดระวังเส้นทางนั้นต่ำลงเป็นลำดับหากเลี้ยวไปมาสองสามแห่งในที่สุดก็มาถึงปลายทางตันทางหนึ่งไม่มีทางเลี้ยวไปที่ใดได้อีก พอเขาเลี้ยวกลับมามองหล่อนอย่างงงๆโจเซฟฟินก็ใช้ไฟฉายดวงจิ๋วส่องกราดไปรอบด้านแล้วมาหยุดนิ่งอยู่ตรงตำแหน่งหนึ่งด้านซ้ายมือแล้วจดเท้าเข้าไปอย่างรวดเร็วมือหนึ่งแตะปุ่มเล็กแทบจะมองไม่เห็นอึดใจต่อจากนั้นเพดานตรงศีรษะก็ค่อยๆแยกออกจากกันเป็นช่องแล้วบันไดอลูมิเนียมก็ค่อยๆย่อลงมาอย่างช้าๆจอมจารสตรีไต่เดี่ยขึ้นไปก่อนอย่างว่องไวจากตามติดหลังขึ้นไปอึดใจต่อมาทั้งสองก็ขึ้นมาพบตัวเองในห้องเกือบจะโล่งประกอบด้วยสิ่งตกแต่งไม่กี่ชิ้นเขากวาดสายตาไปรอบห้องโจเซฟฟินไม่เอ่ยอะไรขึ้นมาอีกแล้วแม้แต่คำเดียวทุกอิริยาบถของหล่อนว่องไวรวดเร็วเหมือนชะมดตรงไปที่มุมห้องนิ้วไล่ระไปตามกรอบภาพสีน้ำมันอันหนึ่งผลักขึ้นไปเป็นมุมทะแยงจากลักษณะที่แขวนไว้แต่แรกแล้วกดกลับอยู่ในระดับราบตามเดิมพริบตานั้นเองผนังด้านหนึ่งตรงข้ามก็หมุนตัวเองได้เผยให้เห็นเป็นช่องห่างประมาณสองฟุตโดยการเคลื่อนไหวที่แผ่วเบาปราศจากสำเนียงใดๆทั้งสิ้น หล่อนก้าวนำเข้าไปในห้องนั้นก่อนผ่านระยะทางเดินในช่องทางจำกัดนั้นไปไม่กี่เมตรก็มาถึงประตูเหล็กพืชฝังหมุดพราวกั้นขวางหน้าอยู่ประกอบด้วยสลักหมุนและกุญแจรหัสลักษณะเดียวกับประตูเซฟของธนาคาร ทางเข้าห้อง control โจเซฟฟินกระซิบกับเขาแผ่วเบาพอได้ยินชัด หลังประตูห้องนี้จะออกตรงตำแหน่งหลังแผงสวิตช์ในห้องพอดีมีคนประจำอยู่สักเท่าไหร่ขณะนี้เดาไม่ถูกเหมือนกันเขากัดริมฝีปากทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจที่เฉียบขาดแข่งกับเวลา เอาละบอกรหัสกำกับประตูเร็วรหัสอยู่ตรงปุ่มนั่นซ้ายสาม สี่ขวาหก หนึ่งจากทวนเลขรหัสจนขึ้นใจตรวจดูความเรียบร้อยของอาวุธร้ายอีกครั้ง คุณคมจะนำตำรวจเข้าบุกเดี๋ยวนี้แล้วหล่อนกระซิบมาอีกพลางพลิกข้อมือขึ้นดูนาฬิกาดิฉันจะแยกไปทางเดิมห้องกักขังด็อกเตอร์กลันกับด็อกเตอร์ลีอยู่ห่างกันมากไม่แน่ว่าจางจะสั่งฆ่าหรือจะเอาตัวไปแต่จะพยายามเอาตัวออกมาให้ได้โดยปลอดภัยที่สุด ขาดคำหล่อนก็ขยับตัวจะผละจากไปแต่จักเหนี่ยวแขนไว้ก่อนแน่ใจเหรอว่าตัวเธอจะปลอดภัยโจเซฟฟินพยักหน้าอย่างเด็ดเดี่ยวอาจหาญยิ้มให้เล็กน้อยก่อนจะตอบว่าเราต้องคิดเข้าข้างตัวเองไว้ก่อนข้าจักเอาละขอให้โชคดี กล่าวจบหล่อนก็ผละแยกไปทางหนึ่งจากก้าวพรวดเดียวถึงประตูใหญ่มือหนึ่งกระชับปืนยิงเร็วเตรียมพร้อมอีกมือหนึ่งแตะที่ปุ่มรหัสลงมือหมุนทันที